มะขาม 2.99 ดอลลาร์ ตีไปจักเป็นเงินไทยประมาณ 100 หนึ่ง ซื้อมาคิดอยากนะ ก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดพริกเกลือกันนะ จ้ำกินแซ่บๆ เฮ็ดพริกเกลือแซ่บๆ ก็ได้พริกเกลือมา ก็ได้ลองซิม ลองซิม ลองซิม ซิมอันหนึ่งก็แล้ว ซิมอันสองก็แล้ว ซิมอันสามก็แล้ว ได้หยัง ได้บักขามหวาน บักขามหวานจ้ำพริกเกลือค่ะ อ๋อ ก็เลยบ่ส้ม ว่าสิกินส้มๆ แซ่บๆ ว่าซั่น ทีแรกบ่กล้าซื้อดอก มันแพง เฮ็ดจั่งใดได้ มะขาม